กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของจิตวิทยา ลางหลอนสัตว์บอกเหตุ คนไทยเราให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของความเชื่อที่สืบทอดกันมาเรื่อยๆนับตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบันนะครับ ดังนั้นแม้ว่าเมืองไทยในตอนนี้จะมีปัญหาใหญ่ๆทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมที่ยังน่าเป็นห่วง แต่ก็มีกระแสนกผีสามารถที่จะแทรกเข้ามาครองพื้นที่ความสนใจของคนไทยได้อย่างแพร่หลายในวงกว้างกันเลยทีเดียว ลางบอกเหตุ ลางดีลางร้ายยังมีคนไทยเชื่อกันอยู่ และกับสัตว์คนไทยก็ยังเชื่อกันอยู่ว่าสามารถบอกเหตุได้ เราลองไปฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยครับ กรณีสัตว์บอกเหตุเป็นลางดีลางร้ายนี้ก็มีสัตว์หลายชนิดที่เชื่อกันว่า บางชนิดพฤติกรรมของมันสามารถบ่งบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งจะว่าไปแล้ว กรณีที่มีการพิสูจน์หรือติดตามเก็บข้อมูลกันอยู่จริงในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวโยงกับปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ดูจะคล้ายๆกันอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อย่างมด แมลงต่างๆกบ หิ่งห้อยนก สัตว์ป่าต่างๆ กับการที่จะเกิดฝนตกน้ำท่วมน้ำป่าหรือแม้แต่แผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามกล่าวสำหรับความเชื่อของคนไทยเรื่องลางดีลางร้ายที่จะเกิดขึ้นกับคนเนื่องจากพฤติกรรมของสัตว์เหล่านั้นก็ยกตัวอย่างเช่นจิ้งจก ก็มีความเชื่อเรื่องจิ้งจกร้องหรือจิ้งจกร้องทักก่อนจะออกจากบ้าน ก็จะมีทั้งแบบที่เชื่อว่าเป็นลางดีและลางร้าย ซึ่งสกู๊ปหน้าหนึ่งเดลินิวเคยนำเสนอไปบ้างแล้วเมื่อไม่นานมานี้ ตุ๊กแกเมื่อมาอยู่ในบ้านคนโบราณส่วนหนึ่งเชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับวิญญาณของบรรพบุรุษมาช่วยคุ้มครอง แต่ถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวันตั้งแต่เช้ามืดถึงก่อนพลบค่ำเชื่อว่าเป็นการบอกเหตุร้าย และบางคนก็มีสูตรความเชื่อนอกเหนือจากนี้โดยนับจำนวนครั้งการร้องของตุ๊กแก แล้วจึงตีความเป็นลางดีหรือลางร้ายกันแน่ แมวและสัตว์อื่นๆถ้าเป็นสีดำถ้าก่อนออกจากบ้านมันวิ่งตัดหน้าจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย เชื่อกันว่าการเดินทางจะมีอันตรายเจออัปมงคลต้องแก้เคล็ดด้วยการเปลี่ยนไปออกทางอื่น และกับแมวดำใครเคยดูหนังผีสมัยก่อนๆจะคุ้นเคยกับฉากแมวดำกระโดดข้ามโลงศพจนเกิดผีเฮี้ยน ผึ้ง ถ้าผึ้งทำรังในเขตบ้าน เชื่อว่าเจ้าของบ้านจะมีโชค และเชื่อว่าถ้าไปไล่ทำลายรังของผึ้งจะเกิดหายนะ สัตว์ป่าต่างๆ ถ้าเข้ามาในเขตบ้าน จากทางทิศเหนือและทิศตะวันตก เชื่อว่าจะให้ลาภ แต่ถ้าเป็นทิศอื่นจะอัปมงคล ตัวเงินตัวทอง ตะกวด เหี้ย เชื่อว่าเป็นอัปมงคล แต่ถ้าเข้ามาในบ้านให้พูดแต่สิ่งดีๆ ก็เชื่อว่าจะแก้เคล็ดให้เกิดสิ่งดีๆได้ ที่ว่ามาก็เป็นตัวอย่างความเชื่อเรื่องสัตว์บอกเหตุ และกับนกก็มีความเชื่อเรื่องการบอกเหตุ เช่น ถ้านกขี้รดหัว จะเป็นนกอะไรก็ตาม ถ้าคนอยู่บริเวณบ้านแล้ว นกบินมาขี้รดหัว เชื่อว่าจะมีเหตุร้ายให้เดือดร้อน และถ้ากำลังจะออกจากบ้าน แล้วโดนนกขี้รดหัว เชื่อว่าจะไปเจอกับอันตรายหรืออุบัติเหตุ อีกาดำ จริงๆแล้ว กาชนิดต่างๆ เป็นนกที่อายุยืน แต่กลับมีความเชื่อว่า กาดำเป็นนกนำสารจากดินแดนแห่งความตาย บางคนก็มองมันเป็นลักษณะของความดุร้าย สกปรก ขี้ขโมย ซึ่งกับสถานที่สำคัญของไทย อย่างทำเนียบรัฐบาลก็เคยมีอีกาดำมาทำพฤติกรรมแปลกๆ ให้ฮือฮา เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนืองๆ อย่างเช่น บินมาจิกตีกันบนยอดตึกไทยคู่ฟ้า ภายในทำเนียบ กับพฤติกรรมแปลกของนกที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบ ก็เคยมีเหตุ นกเอี้ยงตามจิกตีตัวเหี้ยขนาดใหญ่ ราวกับโกรธแค้นสุดๆ ซึ่งก็วิจารณ์กันแซดว่า เป็นอาเพศลางไม่ดี และนักการเมืองซีกรัฐบาลขณะนั้น ก็ถูกแนะนำให้แก้เคล็ด สำหรับนกแสก นี่ดูจะโดนหนักหน่อย เพราะถูกเชื่อว่าเป็นนกผี ซึ่งนอกจากกรณีที่เพิ่งจะเป็นข่าวดังแล้ว โบราณก็เชื่อกันว่า ถ้านกแสกบินผ่านหลังคาบ้านแล้วร้อง หรือเกาะหลังคาบ้านไหน เป็นลางบอกเหตุว่าจะมีคนตาย ซึ่งก็มีเรื่องเล่าที่ไม่มีการยืนยัน ประมาณว่า บางคนกำลังป่วยหนักอยู่ พอเจอลางบอกเหตุแบบนี้ยิ่งใจเสียไปเลย ทั้งนี้กับเรื่องของลางบอกเหตุจากสัตว์นี้ ถ้าจะว่ากันในเชิงจิตวิทยา ดร.วัลลภ ปิยะมโนธรรม นักจิตวิทยาบอกว่า เป็นเรื่องของเสียงนกแสกที่ร้องตอนกลางคืน ทางด้านจิตวิทยาแล้วจะเป็นรูปธรรม เป็นเหมือนตัวแทนของอารมณ์ ซึ่งความมืดของเวลากลางคืนที่เงียบสงัด จะควบคู่กับความกลัวของมนุษย์อยู่แล้ว ยิ่งมีเสียงร้องที่ฟังดูน่ากลัวของสัตว์ต่างๆ ก็ยิ่งทำให้เป็นการกระตุ้นอารมณ์ความกลัวของมนุษย์ให้มากขึ้นไปอีก นักจิตวิทยาระบุอีกว่า เรื่องของเสียงนั้นเป็นเรื่องของความรู้สึกทางความคิด เมื่อมีเสียงกระตุ้นอารมณ์กลัว จิตของมนุษย์ก็จะอุปทานไปเอง ทำให้เกิดอาการหลอนได้ ยิ่งเป็นเสียงของสัตว์ในเวลากลางคืน ที่มักจะฟังดูโหยหวน ก็ยิ่งกระตุ้นความกลัวของมนุษย์ เพราะเสียงโหยหวนคู่กับความน่ากลัว อย่างเช่น เสียงของสุนัขที่เห่าหอนหาคู่ในยามกลางคืน ที่มีผลต่ออารมณ์ของคน ทำให้นึกถึงเรื่องผี ก็คล้ายๆกรณีเสียงนกแสก ความเชื่อว่าพฤติกรรมของสัตว์เป็นลางบอกเหตุ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และไม่ได้มีเฉพาะในประเทศไทย แต่มีอยู่ทั่วโลก ซึ่งจากเรื่องความเชื่อนั้น ก็นำไปสู่เรื่องของจิตใต้สำนึกสะสม สัตว์ที่ถูกกำหนดเป็นลางบอกเหตุร้าย อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับการเคยคุกคามมนุษย์ หรือเกี่ยวพันในเหตุการณ์ร้ายๆมาก่อน จึงถูกตั้งหรือกำหนดให้เป็นลางบอกเหตุร้าย ดร.วัลลภระบุทิ้งท้ายในทางหลักจิตวิทยา และคุณทราบหรือไม่ว่า พระเครื่องที่คุณแขวนคอกันอยู่นั้น เริ่มขึ้นเมื่อใด พระพุทธศาสนาได้เข้ามาสู่ประเทศไทย ในสมัยพุทธกาลหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ศาสนาพุทธเริ่มแผ่ขยายเข้ามาเมื่อใด นั้นไม่ค่อยจะทราบแน่ชัด แต่ทว่าวัตถุมงคลในพระพุทธศาสนานั้น หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า พระเครื่องหรือพระเครื่องราง คือคนในสมัยนั้นได้หยิบยกเอาว่า พระเครื่องดังกล่าวเปรียบเสมือนสมมุติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่มีขนาดเล็ก สร้างเอาไว้เพื่อเป็นของมงคลสำหรับบรรจุไว้ในเจดีย์เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า และเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป ประวัติเริ่มต้นที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือ ปรากฏหลักฐานภายหลังการสร้างพระพุทธรูป ราวพุทธศักราช 500 ในสมัยทวาราวดี และสมัยศรีวิชัย โดยการสร้างพระบูชาขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาเคารพสังเวชนียสถาน เพื่อใช้ระลึกถึงคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในสมัยนั้นไม่ทราบว่าเรียกพระบูชานั้นว่าอะไร รู้แต่เพียงว่านิยมติดตัวกันไว้เสมือนเครื่องรางของขลัง ไว้เวลาออกรบหรือเดินทางไปในที่แดนต่างๆ ซึ่งก็มีพระพุทธคุณเชื่อกันว่าการพูดผีปีศาจได้ ซึ่งก็นับว่าเป็นความเชื่อเล่าขานต่อๆกันมา ส่วนความหมายของคำว่าพระเครื่องในไทยนั้น เริ่มเกิดขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ทรงรับสั่งให้นำเครื่องจักรจากยุโรปมาเพื่อผลิตเหรียญกษาปณ์ทำให้เกิดมีการผลิตเหรียญของเกจิชื่อดังตามมาอีกเป็นลำดับ ทำให้ผู้คนเรียกพระที่ผลิตจากเครื่องจักรพิมพ์เหรียญนั้นติดปากกันต่อมาว่าพระเครื่อง หรือเรียกพระองค์เล็กๆที่เป็นพระพิมพ์เรียกเหมารวมกันว่าพระเครื่องเช่นเดียวกัน พระเครื่องส่วนใหญ่จะจัดสร้างให้มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะสามารถสร้างได้จำนวนมากๆและแจกกันได้ทั่วถึงแก่บรรดาญาติมิตร เพื่อใช้สำหรับบรรจุในพระพุทธเจดีย์ และเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ใช้ใส่เป็นวัตถุมงคล เป็นที่นิยมแก่ผู้พบเห็น ป้องกันภัย หรือคุณไสยต่างๆได้ ตามความเชื่อต่างๆนานาแล้ว เมื่อพูดถึงใช้ใส่เพื่อปกป้องภัยต่างๆนานาแล้ว ก็จะขอพูดถึงว่าทำไมพระเครื่องถึงนำมาใช้ยกเป็นความเชื่อ ในเรื่องของการป้องกันพูดผีปีศาจกันสักหน่อย ที่มาก็คงจะเป็นเพราะผู้มีศักดิ์สูง ชอบใช้คำนำหน้าตนเองว่าพระ เหตุผลก็คือ ความเชื่อของคนไทยนั้นเปรียบพระ เป็นของที่สูง น่าเคารพบูชา และเพื่อดำรงพระพุทธศาสนาสืบไป เราจึงนิยมเรียกขานนามผู้มีศักดิ์สูงนั้นไปต่างๆ เช่นพระยา เจ้าพระยา คุณพระ แม้แต่คำว่า พระมหากษัตริย์ ซึ่งนำหน้าชื่อทุกครั้ง ทั้งนี้ก็เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของชื่อ เพื่อเป็นที่รักใคร่เคารพแก่คนทั่วไป ผู้ชายทุกคนที่เกิดมาในสยามประเทศ และศรัทธาอยู่ใต้ร่มบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งในชีวิต ก็ควรที่จะได้ห่มผ้าเหลืองสักครั้งหนึ่ง เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา เป็นหญิงก็ให้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อดำรงคุณงามความดี บอกต่อพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่สืบไป แม้แต่คนที่ตายไปแล้ว ก็ยังคงต้องพึ่งพระสงฆ์องค์เจ้า มาสวดพระอภิธรรม ส่งวิญญาณ และสังขารไปอยู่ในที่สงบ ตามแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมา ด้วยเหตุผลนี้ พูดผีปีศาจต่างๆ ได้ทราบในพระพุทธคุณอันมหาศาลนี้ ก็เกรงกลัว ไม่อาจทำอันตรายใดๆได้ แม้เป็นผีก็อยากที่จะพ้นบ่วงกรรม แต่ไม่อาจกระทำได้เหมือนตอนที่อยู่ในชาติมนุษย์ การจะไปหลอกหรือแกล้งผู้คนให้กลัวแก่ตนนั้น ก็ถือจะเป็นบาปติดตัวไปอีก ผีตนไหนดื้อไปแกล้งหลอกชาวบ้าน พอไปพบว่าชาวบ้านคนนั้นแขวนพระบูชา มีศีลธรรมติดตัวมาบ้าง ก็ต้องเกรงกลัว ระลึกถึงบาปบุญคุณโทษ เมื่อผีตนนั้นนึกถึงพระพุทธคุณขึ้นมาได้ ก็จำต้องล่าถอยออกไป และนี่ก็คือที่มาว่าทำไมผีถึงกลัวพระ แต่ในปัจจุบันนี้รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยกลัวผีกันแล้ว จะกลายเป็นว่าคนกลัวคนด้วยกันเองมากกว่า คนหลอกคนที่น่ากลัวมากๆ แขวนพระสักกี่องค์ก็ทำอะไรไม่ได้ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านที่เคารพบูชาพระเครื่อง โปรดช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ยึดมั่นอยู่ในศีลในธรรมอันดี ไม่คดโกง หากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กินอยู่อย่างพอเพียง มีชีวิตที่เป็นสุข และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ